ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านพิจิตรบุญสันก็ได้เข้ามาถึง ในงานเรียบร้อยนะครับ ครับ ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าก็เดินทางมาถึง ในงานกีฬาของเรานะครับเทคโน นะครับท่านก็เดินสำรวจในห้องครัวนะครับ ครัวใหญ่เลยนะครับนะที่ท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ท่านกิติชัยเกตวงศานะครับท่านได้เตรียมงานเอาไว้นะครับ ครับท่านกินในไร่เลยครับ ครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคมวันศุกร์วันนี้นะครับมีกีฬาทุกภาคส่วนไม่ว่าแต่หน่วยงานราชการ เอกชนนะครับวันนี้ก็ได้มารวมตัวกันที่เทคโนโลยีอีสานใต้สุรินทร์วันนี้ทาง บูธนี้ก็คือบูธของ ท้องถิ่นจังหวัดนะครับก็คือท่านกิตติชัยเกตวงศาท่านเป็นท้องถิ่นจังหวัด ท่านได้มาออกบูธอาหารการกินต่างๆ ตอนนี้ก็ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้เดินทาง มาถึงแล้วท่านกำลังรับประทานอาหารเพราะเตรียมที่จะ เปิดงาน กีฬา ทุกหน่วยงานราชการของจังหวัดสุรินทร์นะมารวมตัวกันทั้งหมดทุกภาคส่วนไม่ว่าภาครัฐภาคเอกชนวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้ ให้หน่วยงานราชการและเอกชนทุกภาคส่วนมารวมตัวกันทั้ง สิบเจ็ด อำเภอได้มาพบปะกันณ ลานกีฬาเทคโนโลยีอีสานใต้สุรินทร์วันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำให้หน่วยงานราชการต่างๆเพราะว่าตอนนี้ภาคเช้าๆเรากำลังรอความพร้อมที่จะเปิดงานกีฬาเป็นทางการโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพิจิตร บุญพันธ์ตอนนี้ท่านกำลัง มาถึงและก็รับประทานอาหารอยู่นะครับเพราะว่าจะพร้อมที่จะเข้าร่วมเปิดงานนะครับ ก็จะมีท่าน อุตสาหกรรมจังหวัด และอุตสาหกรรมจังหวัด
ประธานหอการค้า ประธานหอการค้า
ประธานหอการค้าก็มีท่านนายกสมินร่วงทองประธานของไผ่เทศบาลมีพี่สาวสุธิรักษ์พี่ธิดาคอโคท่านก็มานั่งทานข้าวกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมที่จะเปิดงานกีฬาของเรานะครับ ตอนนี้พี่น้องบอกว่า ตามที่เราไปสอบถาม ดีใจมากๆวันนี้ที่ได้มาพบปะกันทุกภาคส่วน ครับ ได้มาพบปะทุกภาคส่วน ครับวันนี้โอ้สุดยอดน้องๆมีความสุขทุกหน่วยงานสิบเจ็ดอำเภอทุกภาคส่วนมารวมตัวกันครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ วันนี้ทีมงานท้องถิ่นเสื้อสีม่วงทั้งหมด ม่วง เอาช่างภาพเชิญเชิญเชิญมามาเข้ามา เนี่ยพี่น้องของเรา มากมายฮะ หน่วยงานอบจอบทเทศบาล มาพร้อมเพรียงกัน ตาครับตาครับนี่ อาหารอร่อยทุกอย่างมีอาหารให้ทานฟรีครับ มาจากหน่วยงานไหนนี่ ที่ไหน อบจเหมือนเดิมเหมือนเดิมของนายกพรชัยนายกพรชัย วอร์มอยู่วอร์มอยู่
สู้มากสู้มากค่ะ ทีมแชร์บอลแชมป์ค่ะ
นี่อบจ
กองพัสดุอบจค่ะ
ตามทีมงานแข่งข่าวคนสุรินทร์ทำดีมาจากอบทไหนนี่ ใครใครใครเจโยเจโย เจโยประสาทเจโยประสาทเนี่ยใครใครเจโย อย่าลืมติดตามคนสุรินทร์ทำดี เข้าดูใน YouTube Facebook คนสุรินทร์ทำดีอันนี้หน่วยงานไหนหน่วยงานไหนเนี่ย มาจากไหนอบตไหน เพียรามพี่สุทัศน์คิดชอบ เพียรามเราเพียรามอำเภอเมือง พี่สุทัศน์คิดชอบ อย่าลืมติดตาม ตำรวจเทศบาลตำบลกาบเชิงท่านสาครท่านสาครเนี่ยเนี่ย เทศบาลกาบเชิง อันนี้ท้องถิ่นสายตรงท้องถิ่นสายตรงนี่ท่านผอสวัยว่าที่ท้องถิ่นจังหวัด อันนี้ขึ้นเบอร์ไว้แล้วขึ้นเบอร์เบอร์หนึ่งแล้ว เอาเอาเอา ผู้ว่าก่อนครับประชาชนก่อน วันนี้มันเป็นนิมิตนิมิตหมายที่ดีตอนนี้ผู้ว่านั่งทานข้าวอยู่โต๊ะอยู่โต๊ะหน้า เพราะเราจะเปิดงานเราจะเปิดงาน ครับ ครับ งานการเชิญนายกแว่นเรา
ตด่านครับอบตด่าน
เมื่อวานติดตั้งคนบุรีรัมย์ อย่าลืมติดตามคนบุรีทำดีครับเป็นท้องถิ่น อบจท้องถิ่นจังหวัด หน่วยงานท้องถิ่นจังหวัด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  เจ้าภาพแม่งานแม่งานแม่งาน แม่งานแม่งาน อบจแยกกันอยู่คนละที่คนละที่ ของนายกพอใจ นี่ก็อบจนายกพอใจเรารุ่งเจริญพร สาธารณสุข และเรื่องที่ทำคนสุรินทร์ทำดี เนี่ยทุกภาคส่วน อันนี้ก็ท้องถิ่น พอคลังพอคลัง พอปูพอปูไม่มีตังค์มาวันนี้ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่โต๊ะผู้ว่า บรรยายไปเลยแยกบรรยาย
ครับนี่คือหน่วยงานที่มาร่วมครับพี่น้อง สังกัดอปทครับมาทุกที่แล้วครับ มากันพร้อมหน้าพร้อมตาครับทุกอบตทุกเทศบาลนะครับ
อบตไพรค่ะ
อบตไพรครับอีกรอบนึงครับเจอกันเมื่อกี้แล้วครับอ่าครับสู้ๆครับสู้ๆ วันนี้ก็ หลากหลายครับหลากหลาย ก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาครับพี่น้องอปทนะครับ
โอ้ยกินลงแล้วเจ๊หมดเลย
นี่ก็จาก พี่น้องทางนี้ครับ หน่วยงานไหนครับนี่ เทศบาล
เทศบาลเมืองครับ
เทศบาลเมืองครับเทศบาลเมืองครับของท่านวัฒนินครับผม อ่าครับมาร่วมแข่งกีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรีหน่วยงานราชการครับวันนี้อบอุ่นครับอบอุ่นครับวันนี้พี่น้องอปทมากันพร้อมหน้าพร้อมตา ครบทุกทีมครับครบทุกทีม
อยู่อำเภอปราสาท ไม่มีเงินใช้ อ่ะตรงนี้เลย นายแบงค์นายแบงค์
ครับปราสาทครับปราสาท
ถ้านายแบงค์มาติดพ่อกูไม่รู้
ตอนนี้ก็ทางท่านผู้ว่าท่านก็ยังทานข้าวอยู่ครับ
ท่านท้องถิ่นจังหวัด
ครับ
เชิญเชิญเชิญครับท่าน
ตอนนี้ท่านท้องถิ่นจังหวัดก็มาแล้วครับ
จะลองจะลอง
มาแล้วครับตอนนี้ก็ได้ร่วมรับประทานอาหารกับท่านผู้ว่านะครับ ท่านประธานหอการค้าครับท่านพิศ ท่านวีรศักดิ์พิษณุวงศ์ครับท่านหอการค้า ท่านนายกเทศบาลนาหนองไผ่ครับ ป๋าหมินทองร่วงครับ ก็ แล้วก็คุณพี่ธิดาจันทิมาธรครับ ทางข้าวกับท่านผู้ว่านะครับ เดี๋ยวรอความพร้อมครับก็กิจกรรมก็จะเริ่มครับ ก็คือบรรยากาศโดยรวมๆครับตอนนี้ระหว่างที่รองานครับ โอเคครับ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้ ทานอาหารแล้วก็มีท่านท้องถิ่นจังหวัด นายกอบต พโพท่านธิดาและก็ท่าน พ่อธนินร่วงทองและท่านผอสิงห์ฝ่ายแผนนะ ตอนนี้ก็ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้ รับประทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว สักพักใหญ่ๆท่านก็จะเข้าไปเปิดงาน กีฬาของเรานะทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนอยู่ในสนามกีฬาด้านนู้นครับ นะเตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยเดี๋ยวพี่น้อง อ่าก็พบกันกับเพจข่าว Kon Surin Tamdee ตอนผู้ว่าเปิดงานนะครับรอสักพักใหญ่ๆเดี๋ยวเราค่อยพบกันณสนามกีฬา ของเทคโนโลยีอีสานใต้ของเราครับขอสวัสดีเพียงเท่านี้เดี๋ยวติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee ในสนามกีฬา ของเราต่อไปครับสวัสดีครับ ท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์กำลังเดินทางมาถึงนะครับ ครับตอนนี้ นายสมชัยบูรณะนะ ท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์ท่านก็ได้ เดินทางเข้ามาถึงนะ ครับตอนนี้ท่านนายอำเภอสมใจมาครับท่าน ครับท่านผู้ว่าก็จะได้เดินทางกลับ รถรถอยู่นี่ครับ ครับท่าน ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เดินทาง กลับเพื่อจะเตรียมตัวมาเปิดงานนะครับ ตอนนี้ก็ ท่านนายกเทศบาล แก่เมืองแกนะครับส่งท่านผู้ว่าและท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์ท่านสมชัยบูรณะ แล้วท่านผอ.ฝ่ายแผนนะผอ.สิงห์เราตอนนี้ครับท่านผู้ว่าก็ได้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความมันไม่ยับยั้งใครครับ มันทั้งน้ำเปล่าๆก็ยังมันได้ อันนี้มาจากหน่วยงานไหนครับ อบจ.สุรินทร์ของเราครับวันนี้ทีมงานเพจข่าว Kon Surin Tamdee ก็ได้มาถ่ายทำให้พี่น้องภาคเช้าๆฮะเราก็ น้องๆอบจ.วันนี้วันที่ยี่สิบหกเดือนมกราคมวันศุกร์วันนี้น้องๆเราก็ได้มาร่วมแข่งขันกีฬาทุกภาคส่วนนะครับ ตอนนี้เราก็มาถ่ายทำอยู่ในด้าน โรงอาหารนะครับโรงอาหารนะ ครับตอนนี้ก็ท่านนายกคอโคท่านก็พบปะกับท่านท้องถิ่นจังหวัดอยู่นะท่านธิดา นะครับ หารือกันกับท่าน กิติชัยเกตวงศานะท้องถิ่นจังหวัดของเรานะ เพราะตอนนี้ทาง ครัวของเราฮะที่ท้องถิ่นเป็นแม่งานนะครับ ตอนนี้ก็ความพร้อมนะเกินร้อยแล้วนะฮะตอนนี้พี่น้องของเรามาจากอบทต่างๆเทศบาลต่างๆก็ได้เดินทางมานะอย่างน้องๆมาจากอบจ.สุรินทร์ก็ มารอรับนะฮะของ อาทานอาหารต่างๆแล้วก็เครื่องดื่มนะมีให้เลือกกันทุกอย่างนะครับ ครับน่าชื่นชมครับท่านท้องถิ่นจังหวัดนะ นี่แหละครับเขาเรียกว่าคนติดดินนะติดดินเข้าใจพี่น้องของเรานะ ครับกลัวแต่พี่น้องเรานะครับกลัวไม่อิ่มกลัวอดนะในเมื่อมากิจกรรมกีฬาภาคส่วนนะไม่ว่าแต่หน่วยราชการไม่ว่าแต่เอกชนวันนี้ก็มาพร้อมเพรียงกันครับ นะเป็นช่วงบ่ายๆก็จะเป็นท่านผู้ว่าท่านมาเปิดงานและก็ปิดงานใน ที่นี่นะที่ เทคโนโลยีอีสานใต้ของเรานะครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นส้มตำนะครับส้มตำนะครับ ตอนนี้ก็ แขกผู้มีเกียรตินะครับมาจากหลายๆที่กำลังรับประทานอยู่ ครับชุมพลบุรีวันนี้นะครับทีมงานเพจข่าว Kon Surin Tamdee เราก็ได้มาถ่ายทำนะครับ ตอนนี้แม่ค้าส้มตำของเรามาจากตำบลไหนนี่ ว้าย นาหนองไผ่ของป๋ามินเราด้วงทองนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นวัวของป๋ามินนะครับป๋ามินเช่นกัน ครับอืม อร่อยแซ่บหลายครับวันนี้นาหนองไผ่มาลงมือเองเลย เทศบาลนาหนองไผ่เก่งจังเลยเก่งจังเลย ครับได้มาทำอาหารให้พี่น้องอบทเรานะครับ ครับส้มตำอร่อยแซ่บนะครับ ถ้าชอบเผ็ดก็บอกนะครับชอบไม่เผ็ดก็บอกนะครับ ครับเนี่ย วันนี้แม่ครัวเรารับรองว่าล้างถ้วยล้างจานไม่ทันแน่นอน เนี่ยน้องสาวมาจากอบจสุรินทร์นะ
สวัสดีค่ะ
บ้านแรกของเรา ครับ ความพร้อมของอาหารนะครับอยู่ด้านทิศตะวันตกนะครับ วันนี้ทีมงานเพจข่าว Kon Surin Tamdee ครับ ได้มาพบท่านผอ.ครับฝ่ายกฎหมายพอสิงห์เรา ครับก็ท่านเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ถูบ้านแล้วถูบ้านแล้ว
อย่าไปสู้น้ำแดงเขาด้วย
นี่ครับมาจากนาหนองไผ่เลยครับนี่แขวนแขวนอยู่เนี่ย ของป๋ามินเรา ครับตอนนี้ก็ความพร้อมของท้องถิ่นนะครับ กำลังจัดเตรียมงานอาหารภาคเช้าๆเลยครับ วันนี้ทีมงานเพจข่าว ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ คุณแม่อยู่ที่ท้องถิ่นคุณแม่จันนะครับคุณแม่จันครับติดต่อประสานงานก็ไปได้ฮะที่ท้องถิ่นจังหวัดนะครับ ไปก็จะเจอแม่จันก่อนเพื่อนนะ ด้านนู้นท้องถิ่นกำลังเตรียมความพร้อมนะครับ ครับตอนนี้ก็มีรถกาแฟนะครับ รถกาแฟบริการฟรีครับบริการฟรี
กินอะไรคะน้ำอะไรดีคะ
ฟรี ครับ ตอนนี้ก็ท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับท่านก็ กำลังอำนวยความสะดวกอยู่นะ ต้อนรับพี่น้องอบทและเทศบาลนะครับ นะครับทั้งสิบเจ็ดอำเภอวันนี้นะครับมาร่วมกันนะมาร่วมกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโรงอาหารที่จัดเตรียมไว้นะครับก็คือทาง ท้องถิ่นจังหวัดนะครับ เป็นแม่งานใหญ่บอสใหญ่นะครับทางนู้นก็จะเป็นครัว ครับเป็นครัวตอนนี้พี่น้องของเรานะ ด้านซ้ายด้านขวานะหลังรถเครื่องเสียงทิศตะวันตกนะครับ ของเทคโนโลยีนะครับ ที่ศาสตร์ใต้สุรินทร์นะครับ ครับตอนนี้ก็พี่น้องก็เดินทางมานะครับช่วง เช้าๆกำลังรับประทานอาหารนะครับก่อนที่จะ ลงสู่สนามนะครับก็ทราบว่าท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญทันนะครับท่านก็ได้มาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะช่วงบ่ายๆนะครับช่วงนี้ภาคเช้าๆนะครับพี่น้องอบทเทศบาลของเรา นะครับก็ กำลังรับประทานอาหารกันอยู่นะภาคเช้าๆนะครับ ครับผม ครับตอนนี้ก็พี่น้องท้องถิ่นเรานะ หัวหน้าแม็กครับ ปหปหกำลังทานอาหาร กับรับประทานอาหารอย่างอิ่มเอิบ ครับตอนนี้พี่น้องอบทเทศบาลเรานะ ตอนนี้ ทั้งสิบเจ็ดอำเภอนะครับมาร่วมกันหมดนะมาอยู่ที่สนามเทคโนโลยีนะครับอีสานใต้นะครับ ครับวันนี้
ของแท้ของแท้ของแท้
ครับวันนี้มีน้องๆนะมาจากอบทไหนนี่
อบจสุรินทร์
ตอนนี้กำลังเสริมสวยกลัวผิวดำนะครับกลัวผิวดำ คึกคืนมากครับวันนี้นะวันนี้คึกคืนมากเลยครับ วันที่ยี่สิบหกเดือนมกรานะคือวันศุกร์นะศุกร์ที่ยี่สิบหกของเดือนมกรานะครับ